สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาให้หายคิดถึงค่ะ <laughs> วันนี้คุณแม่เปิดพุงโชว์เลยค่ะ ว่าน้องวินเทอร์ น้องสาวคนเล็กของเราในท้องนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเนาะ และดูปฏิกิริยาของน้อง walthan นะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ เรื่องกินผักไว้ใจ walthan ได้ค่ะ <laughs> กินผักเก่งค่ะ ก็น่าดีใจเนาะ โอเค ไปชมในคลิปเลยค่ะ You like vegetable, huh? หนาวลูก หนาวลูก ใส่ขายาวแขนยาวเลยค่ะ
Beep beep.
Yeah, we have a big belly, look.
Perfect.
Perfect.
I know.
Huh?
It's mommy baby.
Yeah, mommy belly. Is that your sister? Right?
Yeah.
Win?
What is it?
Yeah, Winter in here.
That is
Yeah, can you kiss your sister? Yeah, give Winter a kiss. Come on. Give Winter a kiss. <laughs> Give Winter a kissy.
Close.
Huh?
Close, Mommy.
Close. Oh, okay. Don't wanna see her. Don't wanna see big belly, huh? โอ้ จะหมดแล้ว อร่อยแล้วครับ
Right.
โอเค อืม
You know what?
อืม
Girl.
So what do you want? walthan จะเอาอะไรครับ
Yeah, what's in have a bigger big rice, Mom?
Yeah. <laughs> Sticky rice. แต่ต้องพูดข้าวเหนียวเป็นก่อน พูดข้าวเหนียวก่อน บอกข้าวเหนียว
What can I open?
โอเค open บอกก่อน ข้าวเหนียว ถ้าเรียกไม่ถูกแม่ไม่ให้กินนะ ข้าวเหนียว
Yeah.
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว Yes, okay, you can have it now.
Yippee! Yippee!
<laughs>
What have more? That's Mama. What is
อ่ะกินข้าวเหนียวครับ อ่ะ
Thanks.
อึ๊บโอ้ปั้นข้าวเหนียว อ่ะโอเค โอเค อ่ะเดี๋ยวจะกินหมดนี้เลยเหรอลูก หนูกินไปตั้งเยอะแล้วเอามาใส่จานให้ อ่ะโอเค อ๋อ
Thanks, Mom.
<laughs> กินไปตั้งเยอะแล้ว
I want to have purple one.
Really?
Yes.
So where?
Where's the purple one? I'm Top, but at the top.
On the top?
Yeah, I did go up and down here.
อ๋อ
What?
ไม่เข้าใจ
Down, down.
<laughs> เอาอย่ามาเตะผ้าแม่สิหนูแม่พับผ้าเตะล้มอีก ไม่เข้าใจ
Up to down to
แต่ทำท่าทางภาษามาครบแล้วนะ ภาษามือภาษากาย พยายามจะเข้าใจแต่ไม่รู้คืออะไรอะไร top top down down อะไรก็ไม่รู้ลูกโอเค
It's top, it's down.
<laughs>